เวลาเราเลิกเนื้อแดงได้นะเราเลือกสัตว์ปีกได้เราก็เลยขอที่พึ่งว่างั้นเดี๋ยวขอไปพึ่งสัตว์น้ำเพราะยังไงดูแล้วสัตว์น้ำต้องย่อยง่ายกว่าเพราะไม่มีฮีมมีก็มีน้อยแต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับสัตว์น้ำเนี่ยมันมีพิษบางอย่างในบางตัวนะครับมากกว่าสัตว์บก นะฮะในบางเรื่องสัตว์บกอาจจะเด่นเรื่องฮีมนะฮะแต่ว่าสัตว์น้ำเนี่ย
อา ค่ะ
มันจะมีแอมโมเนียที่สูงมากนะครับเวลาย่อยสลายโปรตีนในสัตว์น้ำเนื่องจากว่าสัตว์น้ำมีกรดอะมิโนซัลเฟอร์สูงกว่าสัตว์บกเยอะนะครับเป็นโปรตีนชั้นดีจริงนะครับแต่ว่าเป็นโปรตีนที่มีอะมิโนซัลเฟอร์สูงทีนี้เนี่ยโปรตีนชนิดนี้เนี่ยนะครับเวลาลงไปในลำไส้เนี่ยจะเกิดการเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียตัวเลวแล้วก็ฆ่าแบคทีเรียตัวดีเพราะมันปล่อยแอมโมเนียสูงแบคทีเรียดีอยู่ไม่ได้ครับ pH มันเนี่ยคือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบคทีเรียดีตายแอมโมเนียเหล่านี้จึงเป็นพิษต่อลำไส้และเข้าไปสู่ตับสู่ไตเป็นอันตรายต่อไตด้วยเวลาซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะครับฉะนั้นแม้แต่ว่าเราจะบอกว่า กินปลานะน่าจะเบากว่าบาปน้อยกว่าใช้คำว่าบาปน้อยกว่าได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราแข่งกันระหว่างเนื้อแดงกับสัตว์น้ำเนี่ยสัตว์น้ำมีโทษแต่ว่ามีโทษรองกว่าใช้คำว่ารองกว่าอย่าบอกว่าดีกว่านะครับรองกว่าแต่พอเวลาบางคนหยุดกินสัตว์บกหยุดกินเนื้อสเต็กแต่พฤติกรรมเก่าเขาต้องกินเนื้อวันละครึ่งกิโลหรือ1กิโลเขาก็เลยเปลี่ยนไปกินสัตว์น้ำครึ่งกิโล1กิโลเฉกเช่นเดียวกันฉะนั้นแอมโมเนียบานเลยทีนี้ตรงนี้นี่แหละมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบลิมฟาติกและระบบน้ำเหลืองค่อนข้างมากโดยเฉพาะกลุ่มของ
ค่ะ
พัฒนาพิษในระบบทางเดินน้ำเหลืองพวกมะเร็งต่อมน้ำเหลืองพวกนี้จะมาจากสัตว์น้ำมากกว่า
โอ
แต่ถ้าเป็นสัตว์บ้กเนี่ยจะเป็นลำไส้เป็นตับเป็นรังไข่เป็นเต้านมเป็นต่อมลูกหมากพวกนี้นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมว่าแม้แต่สัตว์น้ำก็สัตว์น้ำก็คือชีวิตชีวิตก็ต้องมีวิบากการไปเอาชีวิตเขาเขายอมหรือเปล่าเขาไม่ยอมเขาเจ็บปวดทุกความเจ็บปวดทุกความที่เราเอารัดเอาเปรียบเราไปปล้นเขามาเขาไม่ยอมมันเลยถูกบันทึกไว้ในโมเลกุลของเนื้อสัตว์น้ำด้วยไงครับเป็นวิทยาศาสตร์ชีววิทยาโมเลกุลตอบสนองเราแบบนี้นี่คือบาปวิทยาศาสตร์นะครับสัตว์ก็บาปสัตว์น้ำก็บาปสัตว์บกก็บาปทั้งนั้นนะครับ